危ないよ。
あ、見ません。ค่ะ เพื่อนๆได้ยินเสียงนี่ไหมคะ อันนี้คือเสียงที่เขาจะบอกสัญญาณว่า ให้ระวังระวังเรื่องให้ดูเรื่องไฟนะคะ ให้ระวังนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นเสียงอย่างนี้นะคะ ของญี่ปุ่นนะคะ日本語なんで言うですかこれ。
ん
これまあこれ。
消防車。
消防車นะคะ นะคะ อากาศですかค่ะ 消防車นะคะ คือรถดับเพลิงนะคะ เขาก็จะเนี่ยค่ะ เมื่อกี้ค่ะ ได้ยินเสียงจิ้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 งไม่ใช่รถขายไอศครีมนะคะ เป็น เอ่อ เขาจะเตือนบอกว่าให้ระวังไฟระวังไฟค่ะ เขาจะเตือนอย่างเงี้ยค่ะ ให้เตือนคนอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะของเขานะคะ เขาก็จะเตือน ระวังไฟ ระวังไฟ นะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เนี่ย จากตรงอันอย่างบ้านตรงข้ามเนี่ยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยก็เป็นบ้านเนี่ยนี่นี่เดินไปถึงตรงนู้นเลย เพราะตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะเนี่ย ยิ่งโดยเฉพาะอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ บ้านตรงนี้นะคะ เป็นบ้านไม้ละ บ้านไม้เก่านะคะ โบราณ อย่างเนี้ย ตรงฝั่ง ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ร้อยยี่สิบปี แล้วยิ่งตรงนู้นนะคะ ตรงเขตตรงนู้นนะคะ ในซอยเนี่ย ในตรงนู้นนะคะ นะคะ ก็จะเป็น เป็นชุมชนแบบไม้บ้านไม้เก่านะคะ โครง โครงการเก่าเนี่ยค่ะ นี่กิ้งกิ้งขับไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ นะคะ เขาก็จะมีหลายที่หลายเขตนะคะ นี่นะคะ อืม อืม อันนี้นะคะ อันนี้อย่างตัวอย่างอย่าง เพราะตัวข้าพเจ้าคงจังตอนนี้มาออกมาออกมาโซนโซนต่างจังหวัดนะคะ นะคะ ในตัวเมืองก็มีนะคะ ในแต่ละเขตแต่ละที่นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ารถเสียง เสียงรถไฟ เสียงรถอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่รถเสียงรถไฟค่ะ อันนี้คือเสียงเนี่ยค่ะ ไปแล้ว เสียงรถเตือนนะคะ โชโบชารถ รถดับเพลิงเขาจะเตือนให้ว่าให้ระวังไฟ ระวังไฟนะคะ คือให้เตือนนะคะ ขับวนนะคะ นะคะ ไม่จริงですか消防車これกิ้งกิ้งนะคะ
大体
毎日。
毎日。
どうして家、私の家ない。
広いから、いろんなとこ回ってるから。
อืม อ่า Kung Chan ก็บอกอ่ะ อา อาจจะประมาณ เขาอาจจะแบบมารถเนี่ยค่ะ อาจจะมาประมาณเกือบทุกวันอะนะคะ อืม อืม ค่ะ ข้าพเจ้าเลยถาม Kung Chan เอ๊ะ ทำไมข้าพเจ้าที่อยู่เซนไดแถวบ้านไม่เห็นมี เอ่อ เพราะของเราเขตเรามันกว้างอะนะคะ แต่นี่เราออกมาต่างจังหวัดนะคะ อืม โอเคค่ะ นี่นะคะ ก็คืออีกแบบหนึ่งนะคะ เอ่อ อีก การเตือนให้ทุกคนระวังไฟ ถ้าเสียงนี้ของญี่ปุ่นก็คือเตือนเรื่องไฟนะคะ สวัสดีค่ะ